หลังจากที่เราได้รูปภาพจากใน ChatGPT นะคะ ที่เราให้เขาสร้างรูปให้นะคะ เราก็จะให้ ChatGPT ช่วยแปลคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราก็จะไปที่แอปนี้นะคะ แอป PixVerse นะคะ เราก็จะไปนะคะ นี่นะคะ ไปที่ Image to Video นะคะ และเราก็จะไปเลือกรูปขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะเอาคำสั่งที่เราให้แชทแปลเป็นภาษาอังกฤษนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กด create ได้เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้วิดีโอที่ตามข้อความคำสั่งของเราแล้วนะคะ นี่นะ มากดที่ตรงนี้นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ วิดีโอตามคำสั่งที่เราเป็นคนป้อนให้นะคะ ซึ่งในแอปนี้นะคะสามารถสร้างได้ฟรีเลยนะ วันหนึ่งนะคะสามารถ ได้เครดิต หกสิบ นะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งที่เราทำเนี่ยก็จะได้ประมาณ สามสิบ นะคะ ใช้ สามสิบ เครดิตในการทำ เรามาดูนะคะว่าภาพจะเป็นยังไง อืมนะคะ ได้แล้ว